ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ giorno เช่นเคย <laughs> หลังจากคลิปที่แล้วเรารีวิวตัวของท่อชานสปีดไปนะครับ เราวันนี้ผมคลิปนี้ อี พี นี้ผมก็จะไปทำชุดข้างนะครับ ไปเปลี่ยนทำชามทำชามเนาะแล้วก็ไล่เม็ดนะครับ แล้วก็ส่วนเฟืองท้ายเดี๋ยวเอาไว้ที่หลังทำชามอย่างเดียวก่อนก็ค่อยทำทีละนิดทีละนิดไปเรื่อยๆไม่ได้รีบนะครับ ก็เดี๋ยวดู มันจะดีขึ้นจากตอนที่มันขึ้นเดิมๆแล้วมาใส่ท่อชานไหมที่คอใหญ่ๆอย่างเงี้ย คอคอของท่อชานที่ผมเคยบอกว่ามันน่าจะเหมาะกับลูกหกสิบมากกว่านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลอง ไปทำชามก่อนทำชามเสร็จปุ๊บก็ทำหกสิบต่อนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะไปทำชามนู่นเลยนะครับ จากนนท์ไปนู่นดอนเมืองสี่สิบนาทีนะครับ ลองดูเปลี่ยนร้านดูครับ ก็เดิมๆไอ้คันนี้ผมก็วิ่งได้ประมาณร้อย ร้อยสิบเออร้อยเก้าร้อยสิบประมาณเนี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าชามใบเดียว มันจะขึ้นมาอีกสักเท่าไหร่นะครับ ผมจะเป็นคนไม่ค่อยขับ ไม่ขับหมอบเลยแหละนะขับแบบนั่งชนลมประมาณเนี้ย เดี๋ยวมาดูว่าความเร็วเท่าไหร่ ถ้าหมอบอ่ะมันมันขึ้นมาอีกแน่ๆครับ แต่ว่าไอ้เครื่องเดิมๆเนี่ย จะหมอบจะนั่งมันก็วิ่งเท่าเดิม <laughs> เหมือนมันสุดอยู่แค่นั้นแล้วนะครับ ชาม ต่อให้รู้ว่าอ่ะวิ่งร้อยสิบนั่งชนลมหมอบแม่งก็ร้อยสิบมันเครื่องมันแบบดึงอื้อบอกว่ากูไม่ไหวแล้วกูไปสุดแค่นี้แล้วอะไร อันนี้ก็จะไปทำชามดูนะครับ วิ่งเส้นนี้ไปเลยยาวๆราชพฤกษ์เส้นนี้ผมชอบนะแถวบ้านนะมันว่ามันซัดยาวๆเลย ผมน่าจะเอาเน้นแบบว่าเน้นกลางแล้วก็ปลายนะต้นไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าต้นเดี๋ยวผมทำหกสิบแล้วเดี๋ยวต้นมันก็มาเอง เออไอ้แล้วเขาวิ่งไปเรื่อยๆเนี่ยร้อยสิบแค่มันไปได้อีกเนี่ยมันตัดอื้อดื้อดื้อแต่ผมนั่งชนลมนะเนี่ยร้อยสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดนะมันไปได้อีกเยอะมากๆนะคือผมรู้สึกว่ามันยังไหลได้อีกนะครับ ชามันไปได้แค่นี้อันนี้ผมขับเรื่อยๆไหลๆเลยนะชิวๆไม่ได้รู้สึกว่าเหนื่อยต้องเค้นเครื่องเยอะเลยไอ้ปอกแฮนด์ไอ้ตัวเนี่ยผมยังบิดได้อีกนะเปอร์เซ็นต์มันยังได้อีกอ่ะยังยังได้อีกเยอะเลยนะเนี่ยยังได้อีกเยอะเลย แต่ว่ามันไปไอ้ตัวชามนะน่าจะสุดอยู่แค่นั้นแล้วมันตัดแค่นั้นแล้วครับ เอ่อตั้งแต่ใส่ท่อชาร์จมาเป็นไงบ้างทำไมในกลุ่มขายกันเยอะอันนั้นผมไม่รู้ปัญหาส่วนตัว ของผม รู้สึกว่าปลายวิ่งดีครับต้นไม่ดีพูดตรงๆเลยว่าต้นไม่ดีสำหรับเครื่องเดิมวิ่งไม่ออกก็ได้จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวนี้ผมไปทำชามโหลดน้ำหนักเม็ดอะไรลงมันเออต้นมันก็จะได้ออกดีหน่อยเนาะแล้วก็อาจจะเน้นช่วงกลางกับปลาย นะครับ แล้วก็ส่วนลูกหกสิบเนี่ยผมก็ น่าจะได้ช่วงต้นนะเออค่อยๆทำไปสนุกสนุกเรื่อยๆนะครับ ชามเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปอีกร้านหนึ่ง ไปทำเป็นเม็ดแท้เจาะนะครับโหลดน้ำหนักเออเม็ดแท้ผมว่าผมชอบเม็ดแท้มันมีตัวซับเสียงอะเสียงมันจะไม่ดังมาก อาจจะไปทำไปทำไปเปลี่ยนเป็นเม็ดแท้ น้ำหนักเท่าเดิม ประมาณนี้แล้วก็ลบคม ลบคมครอบใบพัด ครอบเม็ดไอตัวฝาครอบลบคมไม่ให้มันเม็ดมันไปขูดจนแบบเป็นเหลี่ยมเนาะ ผมออกถูกวะนี่จริงๆต้องออกไฟข้างหน้าเออทางนี้ก็ได้เหมือนกัน นะครับก็เดี๋ยวไปทำตรงนี้ก่อน แล้วก็อีกสักวันสองวันผมจะเข้าไป เปลี่ยนเป็นเม็ดแท้เจาะโหลดน้ำหนักนะครับ ไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่จะสิบเอ็ด สิบสองหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวดูของร้านนี้ก่อนว่าเขาใส่มาให้เท่าไหร่แล้ววิ่งได้เท่าไหร่ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ชามเป็นชามแท้ทำนะครับ ชามแท้ทำผมจะไม่เอาชามสร้างมาใส่ พยายามถ้าอะไรเกี่ยวกับตัวพวกนี้ผมจะใช้แบบแท้ศูนย์หมดเลยแล้วก็ทำเอา แล้วก็ไอ้หกสิบเหมือนกันนะครับหัวบน พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบ ซีซี ผมก็จะเอา เบิกศูนย์แท้มาใส่ทั้งหมดเลยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไป ใส่ชามกันเลยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่า feeling หลังจากใส่แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวผมไปอาจจะ ไปที่ร้านน่าจะถ่ายคร่าวๆให้ดูนะครับไม่ได้พูดอะไรเยอะเพราะว่า ผมเองก็ไม่ได้รู้จักกับร้านค้านะครับ ไม่เหมือนร้านไอ้ที่ผมแกพี่โน้ไปทำนะผมรู้จักทำแกๆตลอดก็จะถ่ายได้คุยได้ตลอดแกก็จะแบบให้ความรู้ทุกเรื่องไม่กักนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือต้นจี๊ดเลยครับแต่ จี๊ดอะ แต่รอบแบบพุ่งรอบสูงหน่อยนะครับบางคนถ้าไม่ชอบต้นสูงๆ ก็อาจจะไปลดน้ำหนักเม็ดเพิ่มเม็ดนึงนิดนึงเนาะ มันจะได้ไม่กินน้ำมันมากแต่ผม ก็รู้สึกสนุกนะ <laughs> ประมาณเนี้ยลองใช้ไปก่อนแล้วเม็ดมันมาไล่ทีหลังได้นะครับ ก็เดี๋ยวกลับบ้านซัดยาวครับเส้นราชพฤกษ์ยาวๆเขามาดูว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่อันนี้คือผมก็ไม่ได้ลองนะ ล้อลอยมันร้อยสามสิบกว่าๆลงพื้นมันก็น่าจะร้อยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบหน่อยๆละมั้งอืมเดี๋ยวลองดู แต่ว่าเนี่ยรถติดติดผมว่าแม่งเร่งติดปืนเลยนะ เนี่ยเร่งมาเร่งมา เร่งมาเลยบิดติดมือเลย ตอนแรกใส่ท่อชาแล้วแบบเดิมๆ ต้นคือแบบอึดๆงองแงกงองแงกอะเหมือนรถกับรถแบบ ไม่สมประกอบอะ <laughs> เราออกตัว เออปลายดีอันเนี้ยต้นดีแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่ารอบต้นสูงไปหรือเปล่าเดี๋ยวลองทัดยาวๆว่าวิ่งเป็นยังไงครับเพราะว่าเดิมๆผม ก็ได้ร้อยสิบเอ็ดอะเนาะแบบว่าปลายๆแบบว่ารู้สึกไปได้อีกอะอันนี้ทำชามมาดูดีว่ามันจะได้สักเท่าไหร่ ก็ถ้าเกิดร้อยยี่สิบห้าผมก็โอเคแล้วร้อยยี่สิบห้าผมก็ happy แล้วนะ ไม่ได้หวังถึงร้อยสามสิบ ผมวิ่งแค่นี้แหละเพราะวิ่งมากกว่านั้นผม สงสารเครื่อง <laughs> เดี๋ยวรอทำร้อยหกสิบอะไรก่อนค่อยว่าอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวรอไปดูกันตอนยาวๆเลยเดี๋ยวผมมาหาปั๊มก่อนนะรถโคตรเยอะเลยเวลาเลิกงานนะเนี่ย อ่าผ่านมาสักช่วงแล้ว ผมไม่เห็นวี่แววว่ามันจะมีรถน้อยเลย <laughs> เดี๋ยวลองเอาลองเท่าที่ทำได้แล้วกันนะ ผมก็ต้อง save ตัวผมเองด้วย ลองให้ดู เจอปั๊มไหมล่ะไม่เจอเลย เนี่ยรถมันเยอะ อันนี้ผมบิดนิดเดียวนะ ผมบิดไปแล้วผ่อนไปว่า เสียเสียวรถนะ โซ่เนี่ยโซ่กลางถนนอย่างเงี้ยเหยียบไปตีขาแตก จะเจอไหมล่ะรถโล่งๆอ่ะ ก็รถเยอะนะ ไม่รู้จะลองได้เปล่านะครับ <laughs> รถเยอะอยู่ ต้องออกจากตรงนี้ให้ได้เส้นราชพฤกษ์รถแม่งเยอะชิบเป่งเลยตอนเย็นเลิกงานกัน เอามันทำสะพานนี้ ผมเก็บมาตั้งนานนะไม่มีสะพานมันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลย <laughs> ติดจิ๊บเป่งทำสะพานติดกว่าเดิมอีกทีนี้ อ่า ต้องหารูไหนไปไว้ก็ไปรูนั้น แถวบ้านแถวนนท์แถวราชพฤกษ์มัน ผมชอบนะมันมันไม่มีตึกสูงมันบรรยากาศมันดีสวยๆทั้งนั้น มองเห็นพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยพระอาทิตย์ขึ้น เดี๋ยวอีกหน่อยอะไรเข้ามามันก็ รกหูรกตาไปหมดมันความสงบก็จะหายไป โอ้รถเยอะมากจะได้ test ไหมจะได้ลองไหมว่า ใส่ชามมาแล้วเป็นไงอ่ะ ชามบวกท่อนะท่อชาน ไปไหลเรื่อย ผมกลัวเจอใครมั่งขัดจังหวะมากเลยเวลาขับมาไหลๆอ่ะ ลองดูดิไปได้ไหมล่ะ แซงมันทุกลูก <laughs> นั่งชนลมนะผมไม่หมอบนะผมเป็นพวกประเภทขับรถไม่หมอบเขิน ไม่รู้เหมือนกันได้อะไรลองดู ไปเรื่อยๆไม่กระแทกคันเร่ง ได้ร้อยยี่สิบผมก็โอเคแล้ว happy แล้ว รอบเครื่องไปได้เยอะ มันไปได้อีกไม่รู้มันติดอะไรเหมือนกัน อยู่แค่ประมาณนี้แหละ ร้อยยี่สิบห้านั่งชนลม ไม่หมอบนะแต่ผมต้องก้มดูกระจกมองข้างไม่รู้อะไรมาข้างหลังหรือเปล่าเจอรถที่เร็วกว่าต้องหลบ ก็ประมาณเนี้ย ร้อย ยี่สิบร้อยยี่สิบห้าผมลองซ้อนสองนะซ้อนสองแล้วนั่งชนลมไปเรื่อยๆเส้นนี้แหละ ก็ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบหน่อยๆนั่งชนลม แต่ถ้าหมอบมันผมว่ามันไปได้อีกอะถ้าหมอบหลบลมอะแต่ผมไม่ใช่ไม่ได้ใช้พวกประเภทแว้นอะไรขนาดนั้นไงแค่ลองให้รู้ อันนี้ก็โอเคแล้วรู้แล้ว ต้องลองทีนึงเวลาไปทริปไกลๆนะครับลองหมอบดู หมอบในนี้ไม่ผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะหมอบแบบถ้าหมอบแล้วหมอบแบบไม่มีคนเลยอย่างเงี้ย เวลานอนหมอบขับผมว่ามันแว้นไปผมไม่ได้แว้นจ๋าขนาดนั้น อันนี้ก็เข้าบ้าน กลับบ้านเราก็ประมาณนี้ครับ ท่อใบหนึ่งชามหนึ่งใบแค่นั้นเลย เดี๋ยวผมไปทำร้อยหกสิบต่อนะทำลูกหกสิบต่อ แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ยังโอเคอยู่อันนี้เครื่องยังไม่สมบูรณ์นะเพราะว่าผมไปใส่ไล่ ใส่ชามใช่ไหมใส่ท่อท่อไม่รู้ว่า มันต้องมีปรับเปลี่ยนเยอะแล้วรถมันสะอึกสะอึกนิดนึงตอนออกตัวรอบเดินเบาช้าๆมันจะวูบวาบเหมือนรถมันจะดับไปนิดนึงแล้วมันก็ติดขึ้นมาใหม่นะเอออากาศหลายๆอย่างนะครับมันไม่ได้มีแค่ปัจจัยของการไล่เม็ดนะ มันมีทั้งอากาศเข้าอากาศออกเข้ามากเข้าน้อยอย่างเงี้ยคือตอนนี้รถผมยังไม่สมบูรณ์ไปทำแล้วมันยังไม่สมบูรณ์ มันต้องทำอะไรให้จบอะแล้วก็ขึ้นไดโน่จูนน้ำมันจูนอากาศจูนทุกอย่างเลยให้มันสมบูรณ์รถเนี้ยมันจะนิ่งเลยครับเนียนๆเลย อันนี้ก็ใช้ไปก่อน ไม่ได้ขับไปไหนไกลเนาะขับไปทำงานแค่เวลา ไม่ถึงไม่ถึงสิบโลห้าโลหกโลปะเออ ใช้สนุกสนุกแล้วก็เดี๋ยวลูกหกสิบ ค่อยมาดูกันต่อไปอ่าอาจจะมีแต่งแต่งนิดหน่อยอะไรที่ผมใส่เองได้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับก็ ใครจะทำชามทำท่อสงสัยอะไรถามใต้คอมเมนต์ผมตอบได้ผมตอบนะผมไม่ใช่ช่างนะ <laughs> บอกก่อน ผมไม่ใช่ช่างนะครับแต่ผมก็เออพยายามหาร้านหาอะไรที่มันแบบราคาไม่ได้แพงแล้ว ขับสนุกแค่นี้แหละครับพอแล้วที่เหลือ ก็ขึ้นอยู่รถของคุณเลยรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันจะมาทำเหมือนกันทุกอย่างแต่วิ่งไม่เหมือนกันมันก็ไม่ใช่สมมติว่าคุณขับแล้วคุณให้เพื่อนคนนึงขับทำไมเพื่อน ขับได้ ได้ความเร็วได้ค่อนข้างจะสูงกว่าแล้วทำไมตัวเองขับแล้วมันไม่ถึง มันไม่เหมือนกันทั้งน้ำหนักตัวต่อให้น้ำหนักตัวเท่ากันแล้วความเร็วเหมือนกันผมว่าอยู่ที่การคุณศึกษารถตัวคุณเองก่อนว่ารถคุณรอบคุณมันอยู่ประมาณไหน ใช้กอคันเร่งประมาณไหนถ้าบิดแช่ค้างเลย มันมันไปรอบมันไปสุดไหมอย่างเงี้ยมันหลายๆปัจจัยครับ อืม มันต้องดูทั้งรอบเครื่องทั้งหลายๆอย่างครับ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าๆมีอะไรเดี๋ยวผมมาอัดให้ดูน่าจะเป็นคลิปลูกหกสิบเลยนะครับผมโอเค เจอกันบาย